พี่หยงทำอะไรน่ะ
อ๋อ ดูทีวีอยู่จ้ะ พูดเบาๆก็ได้ทำไมต้องเสียงดังด้วยอ่ะ
เสียงดังแล้วจะทำไม
อืมเปล่าครับไม่มีอะไร
แล้วไป อะ นวดขาให้ชมหน่อยสิ ชมเมื่อยจะตายอยู่แล้วอะ
ได้สิจ๊ะ ฮัลโหลว่าไงชาติเพื่อนรัก
เฮ้ยยง คืนนี้มีงานเลี้ยงรุ่น มึงไม่ออกมาดื่มด้วยกันหน่อยเหรอวะ
เอ่อ งานเลี้ยงรุ่นเหรอ แล้ว พวกมึงพาเมียไปเปล่าวะ
นี่มันงานเลี้ยงรุ่นนะเว้ย จะพาเมียมาเพื่อ
เออว่ะ กูเข้าใจละ เรื่องอะไรที่พวกมึงต้องพาเมียไปด้วยเนาะในเมื่อเมียพวกมึงอ่ะไม่ได้สวยซะหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงพูดแบบเนี้ยหมายความว่าไงวะ
อืม ใจเย็นสิเพื่อน เอาอย่างนี้ ถ้าพาเมียไปในงานเลี้ยงรุ่นได้นะ กูจะพาแม่ยอดยาหยี นางฟ้าอภิมคือพางามสะพรั่ง ขายาวหุ่นดี ที่หาที่เปรียบไม่ได้ไปให้พวกมึงดู พวกมึงจะได้รู้ว่าเมียของกูมันสวยแค่ไหน กูจะพาเมียที่สวยที่สุด ของกู ไปให้พวกมึงเห็นเป็นบุญตา
มีเมียสวยขนาดนั้น ก็พามาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักหน่อยสิ
ได้เลย พวกมึงรอก่อนนะ เดี๋ยวกู จะพานางฟ้าของกูไปหาพวกมึง ไปทีละแต่งตัวไปงานเลี้ยงรุ่น
พี่หยงจะให้ชมไปทำไม
เอา ก็เมื่อกี้ชมส่งสัญญาณมาว่าชมจะไปด้วยไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้น ชมหมายถึงว่า ชมไม่อยากให้พี่ไปกินเหล้า อีกอย่าง พี่พูดเยินยอชมซะขนาดนั้น ชมยิ่งไม่กล้าไปกับพี่
ทำไม พี่จะยินยอมเมียสุดที่รักของพี่ไม่ได้หรือไง
แล้วที่พี่พูดมันจริงสักข้อไหมล่ะ
ที่รัก อย่าพูดแบบนี้สิ สำหรับพี่แล้วอ่ะชมสวยและ perfect ที่สุดในโลกแล้ว
จริงเหรอคะ
จริงสิถ้าไม่เชื่อพี่ขอสาบานเลย
โอเค โอเคค่ะ พี่หยงคะ ทีหลังถ้าพี่หยงจะชม หรือจะเยินยอชม พี่หยงอย่าพูดเวอร์ขนาดนี้ได้ไหม แค่พี่พูดว่าชมดูดี ชมแต่งตัวนิดหน่อยชมก็มั่นใจแล้ว พี่พูดเวอร์ซะขนาดนั้น ชมก็เลยทำตัวไม่ถูก
ก็ก็มันจริงนี่นะ เวลาพี่อยู่ต่อหน้าเพื่อนอ่ะพี่ก็พูดถึงชมแบบนี้แหละ
แต่ที่พี่พูดเมื่อกี้ ชมฟังชมยังรู้สึกไม่โอเคเลย พี่ไปเถอะค่ะ ชมไม่ไปแล้ว
ชมดูกระเป๋าตังค์ของพี่สิ ชมจะให้พี่ไปคนเดียวได้ยังไง
อ่ะ สามพันบาท
ขอบคุณมากครับ นางฟ้าของพี่
อ่ะ พี่ไปงานเลี้ยงรุ่น พี่ต้องรายงานชมเป็นระยะระยะ อย่าให้ชมต้องเป็นคนโทรไปล่ะ
รับทราบครับผม จัดรายงานให้ทราบ ทุกการเคลื่อนไหวเลยครับ